สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลรีโวไทยลีกฤดูกาล 2023/24 คู่ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการเมื่อเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ก็จะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคม 2567 เวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ เจ้าบ้านครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดขณะนี้ก็อยู่อันดับ 8 ของตารางคะแนนรีโวไทยพรีเมียร์ลีกครับมีอยู่ 25 แต้ม ในขณะที่ทีมเยือนครับ ขอนแก่นยูไนเต็ดครับอยู่อันดับที่ 12 ครับมีอยู่ 21 แต้มครับ ก็ทั้งคู่ครับต้องการ 3 แต้มในครั้งนี้เป็นอย่างมากครับเพื่อหนีโซนตกชั้นครับ มาชมกันว่าคู่นี้ใครจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ครับ แล้วก็แฟนๆที่เข้ามารับชมครับมาร่วมกิจกรรมสนุกๆกันครับเข้ามาคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันนะครับว่าคู่นี้ผลจะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับรบกวนคอมเมนต์ทายผลกันเข้ามาได้เลยครับ เอาครับเมืองทองจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อนครับบอลอยู่ที่ทางทิตองโดครับ ทิตองโด เล่นกับทางเจริญศักดิ์ เจริญศักดิ์เลี้ยงจี้ขึ้นมาทางด้านกาบขวาหลบไปสวยครับมีความเร็วครับเจริญศักดิ์แล้วล็อกหลบไปหนึ่งจังหวะเปิดไปตรงนี้ยังไม่ถึงปรเมศครับ และเคลียร์ขึ้นมาด้านหน้าก็ยังติดทางธนวัฒน์ครับ ทรงวุฒิฝากมาที่ธีรพล ไหลมาที่วิลเลียนโป๊ป วิลเลียนโป๊ปพาบอลลำเลียงขึ้นหน้ามาฝากมาที่สุวิทย์ครับสุวิทย์ยังให้ไม่ได้ ตัดเข้าในมาแล้วฝากมาที่โป๊ปเล่นกับทางพิชาอุทาพิชาพาบอลขึ้นมาเล่นกับทางธนวัฒน์ยกไปตรงนี้สวยที่พิชาโล่งและตรงนี้เอาบอลลงได้สวยครับฝากมาที่วิลเลียนโป๊ป วิลเลียนโป๊ปของตัดเข้าในมา จะพยายามยิงไกลก็ยังติดบล็อกครับจักกิจไปเอาบอลมาได้ จักกิจหัวตูมเดียวขึ้นมาก็ยังติดทรงวุฒิเหรอครับ สวิต วิลเลียนโป๊ป สวิตยกไปโป๊ปตรงนี้สวยครับเอาบอลลงได้สวยครับโป๊ปแล้วเปิดมาตรงนี้ปรเมศจะพยายามหม่งก็ยังโดนเคลียร์ทิ้งเอาไว้ได้ยังครับยังขึ้นนำไม่ได้ครับ วิลเลียมฝากมาพิชา ธีรพล ยกเปลี่ยนแกนมาตรงนี้เจริญศักดิ์ถึงบอลก่อนครับ เจริญศักดิ์พาตะลุยขึ้นมาตรงนี้ตัดเข้ามายังให้เร็วไม่ได้ฝากมาที่ธนวัฒน์ ธีรพล วิลเลียมโป๊ป ไหลไปที่สุวิทย์ สุวิทย์ ยังหาเหลี่ยมส่งไม่ได้ครับ พิชา เล่นกับทางป๊บ ให้ไปที่สุวิทย์ขอบอลครับแต่ว่าสุวิทย์ยังไม่คืนให้ทางวิลเลียมเพราะว่าพิชา เล่นกับธนวัฒน์ยกไปตรงนี้เจริญศักดิ์ ก็ยังลึกไปถึงผู้เล่นแนวรับของทางด้านขอนแก่นแล้วครับ ครับ บิวลองฝากมาที่ธนวัฒน์เล่นกับทางพิชา มาที่บิวลอง หวดเปลี่ยนแกนไปที่สุวิทย์ครับ พิชา ให้ไปที่ธีรพล ไหลมาทะลุมาสวยตรงนี้ครับวิลเลียนโป๊ปยังไม่มีเหรียญส่งตัดมาตรงนี้ก็ลึกไปถึงผู้รักษาประตูแล้วครับ โอ้ ลูกนี้ เสียของไปครับทางด้านวิลเลียนโป๊ป แล้วหัวตูมยาวขึ้นมาก็ยังไม่ผ่านสุวิทย์เหรอครับ บอลสวนไม่แม่นเหมือนกันครับและไหลทะลุช่องตรงนี้โป๊ป เติมมาสวยครับ โป๊ปพยายามตัดเข้าในมาฝากที่พิชาไหลไปที่สุวิทย์ตรงนี้ สุวิทย์ยังไม่เปิดครับ ให้มาที่ธีรพลตรงนี้มีพื้นที่ยังหาจังหวะยิงไม่ได้คืนไหมยังไม่คืนมาที่พิชา พิชาไหลมาทางธนวัฒน์เหรอครับธนวัฒน์คล้องเข้าซ้ายมาฝากมาที่ธีรพลเล่นกับทางธนวัฒน์ 1-2 กับทางพิชาไหลมาที่ปรเมศสวยและได้ยิงโอ้โหเป็น super save แรกของทาง ขอนแก่นยูไนเต็ดครับโอ้โหต้องชมทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดแล้วครับโอ้ต่อบอลกันสวยมากครับลูกนี้ เนี่ยครับ เล่น 1-2 กันหน้าประตูก่อนที่จะจบที่ปรเมศครับเป็น super save แรกของผู้รักษาประตูแล้วครับ โอ้ ใกล้เคียงสุดๆแล้วครับที่จะเป็นประตูขึ้นนำของทาง SCG เมืองทองยูไนเต็ดแล้วครับ ครับทิศตองโดจะ เปิดลูกเตะมุมขึ้นมา และเปิดมาตรงนี้ก็เคลียร์ทิ้งเอาไว้ได้ครับ บอลยังไม่ไปไหนครับธนวัฒน์เก็บได้ไหมก็เป็นทวินครับ ลงมารับบอลต่ำครับ ชัดชัย ไหลขนานเส้นไปที่ทวินครับ ฝากมาที่ชัดชัยก่อนครับ ชัดชัยเงยมองหน้าข้างในยังไม่มีใครฝากเข้ามาที่ตรงกลางตรงนี้ครับ และไปช้าครับวิลเลียนโป๊ปเกือบ ฉกเอาบอลไปได้และเนี่ยครับทางธีรพลไปดักบอลเอามาได้ครับ ปรเมศ ไหลสวยไปที่ธีรพลหลุดเดี่ยวมาตรงนี้ครับธีรพลไปแล้วครับและโอ้โหไปตัดเข้าในอะไรยังได้เราได้ยิงเรียบร้อยครับ1-0ครับทางด้าน ธีรพลครับยิงให้ทาง SCG เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำไปแล้วครับ1-0ครับโอ้เหมือนจะไม่ได้แล้วครับจังหวะแรก ไป เลี้ยงบอล เข้าทางผู้เล่นขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับก่อนที่จะ เคลียร์กันไม่ดีครับบอลทะลักมาถึงธีรพลอีกรอบหนึ่งซัดด้วยขวาครับบอลเสียบเสาแรกเข้าไปเลยครับ นี่ครับต้องชมทางด้านคนจ่ายมาครับจ่ายทะลุช่องมาตรงนี้หลุดเดี่ยวครับเนี่ยครับ จังหวะแรกยิงไปติดแล้วครับแต่บอลยังมาเข้าทางครับ ยิงจ่อๆแบบนี้ไม่เหลือครับ เมืองทองยูไนเต็ดทำได้ครับขึ้นนำจนได้ครับในนาทีที่30กว่าครับ เนี่ยครับจังหวะแรกพยายามยิงครับไปขวางได้แล้วครับแต่ว่าผู้เล่นแนวรับไปสไลด์บอลทะลักมาถึงธีรพลอีกรอบหนึ่งครับ โอ้ขึ้นนำไปแล้วครับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับ ครับ บอลยกมาตรงนี้ที่ทวินก็ยังเคลียร์ทิ้งไว้ได้สวิต ไปรับบอลตรงนี้ ฝากมาที่ธนวัฒน์เล่นกับทางพิชาครับ เน้นย้ำเพื่อนๆกันอีกครั้งครับเป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลครับการแข่งขันจริงจะเตะกันในวันอาทิตย์ที่10มีนาคมครับเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้ครับในช่อง ทาง ASP ครับ และเปิดยาวมาตรงนี้ก็หลุดออกหลังไปครับวันนี้เป็นงานง่ายของทางกวินธรรมสัจจานันท์แล้วครับ ขอนแก่นแทบไม่ได้จะ สร้างความลำบากใจอะไรให้ทางกองหลังเมืองทองได้สักเท่าไหร่นะครับ มาอีกแล้วครับทางด้านกาบซ้ายวิลเลนโป๊บยกมาที่ธีรพลตรงนี้หลุดมาอีกแล้วแล้วยิงตามน้ำลูกนี้โอ้โหยังไม่ตรงกรอบครับ ยังนำอยู่แค่1-0ครับโอ้โหลูกนี้ นึกว่าหายไปแล้วครับ อู้ทางโป๊บเนี่ยครับส่งให้สวยมากครับยกไปตรงนี้ครับหลุดเข้าไปดวลเดี่ยวครับ แล้วก็ยิงตามน้ำด้วยซ้ายไม่จับครับบอลหลุดออกนอกกรอบไปครับ ชัดชัย ฝากมาที่ทาง ข้างหลังตรงนี้เปิดขึ้นหน้ามาก็ยังไม่ผ่านครับเนี่ยครับเล่นบอล แบบ เปิดขึ้นหน้าอย่างเดียวครับขอนแก่นไม่ได้ต่อบอลเท่าไหร่ และผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้าน SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับขึ้นนำขอนแก่นยูไนเต็ดไปก่อนครับ1-0ในนาทีที่37ครับจากธีรพลครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับผมสถิติการเจอกันในครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านเมืองทองครับครองบอลได้เหนือกว่าครับ69-31ครับโอกาสยิง3-0ครั้งครับเป็น1ประตูครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ เอาครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเล่นครึ่งหลังครับขอนแก่นจะบุกจากซ้ายมาขวาบ้างในขณะที่เมืองทองจะบุกจากขวามาซ้ายครับตัดมาเป็นที่เมืองทองได้บุกก่อนครับธนวัฒน์ของมาตรงนี้ฝากมาธีรพล เล่นกับทางพิชายกไปตรงนี้สวยที่วิลเลียนโป๊ปถึงไหมครับไม่ทันครับออกหลังไปครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากผู้รักษาประตูขอนแก่นยูไนเต็ดครับ เล่นสั้นๆมาที่ ตรงนี้ครับ โยกไปอีกแล้วครับเนี่ยครับก็ไม่ผ่านบิวลองครับ เนี่ยครับวันนี้ค่อนข้างเล่นบอล ไดเรกครับทางด้านขอนแก่นครับแต่ว่ายังไม่ผ่านแนวรับของทางเมืองทองครับ วิลเลียม สวิตยกไปที่ธีรพล ฝากมาที่พิชาอุทา โยนไปเจริญศักดิ์ตรงนี้เอาบอลลงสวยแล้วเปิดเร็วไปที่ปรเมศก็ ยังเคลียร์เอาไว้ได้ครับ สำหรับสถิติการเจอกันของทั้ง2ทีมครับค่านัดหลังสุดเนี่ยก็เป็น SCG เมืองทองครับทำได้ดีกว่าครับชนะไป3ครับแพ้1เสมอ1ครับโดยนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเมืองทองครับบุกไปเอาชนะได้1-0ครับ สำหรับ5นัดหลังสุดของขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ย ผลงานไม่ค่อยดีครับแพ้ไป2เสมอ2ชนะแค่1ครั้งครับล่าสุดก็เพิ่งเสมอท่าเรือมา0-0ครับ แล้วเปิดมาตรงนี้ได้มงไหมก็ยังเคลียร์ไว้ได้ ยังเคลียร์ไม่ไปไหนครับบอลอยู่ที่ที่ต้องดูไหลไปที่เจริญศักดิ์เปิดมาอีกแล้วก็ยังเคลียร์ออกมาได้ครับ ธนวัฒน์ ฝากมาเจริญศักดิ์ เล่นกับทางที่ต้องโดครับ ที่ต้องโด ตัดเข้าในมาคืนมาที่ธีรพล ฝากมาที่พิชาอุทา พิชาไหลมาทางด้านกาบขวาตรงนี้สวยครับเจริญศักดิ์เอาแล้วไปจับบอลลั่นครับบอลออกข้างไปครับเป็นบอลทุ่มของทาง ขอนแก่นยูไนเต็ดครับ เอาละภัทรพลพาลำเลียงบอลขึ้นมาครับ เมืองทองก็ไม่เข้าครับพยายามตั้งรับเอาแล้วไปคืนกันเสียง่ายๆเองครับลูกนี้โอ้โหบอลไม่มีความกดดันอะไรครับเล่นกันพลาดครับทางด้านขอนแก่น รับเจริญศักดิ์ฝากมาที่ตองโดก็ ไม่รู้กันนี่ครับ โอ้เกิดอะไรขึ้นกับทั้งสองทีมครับเนี่ย ไปส่งบอลกันพลาดกันดื้อๆครับ เอาละเจริญศักดิ์ไปขยันครับแย่งบอลมาได้บอลอยู่ที่ธนวัฒน์ไหลมาที่ปรเมศเล่นกับทางธนวัฒน์เหรอครับ ธนวัฒน์มองหาเพื่อนไหลง่ายๆที่ธีรพล และจะพยายาม ไหลไปตรงนี้ก็เคลียร์ออกมาได้ครับผู้เล่นแนวรับ ยกมาตรงนี้ก็ยังเอาบอลลงไม่ได้ครับเบนเนอร์ครับ กองหน้าที่ทุ่งถูกเปลี่ยนตัวลงมาครับ พิชา เล่นกับทางโป๊ป คืนมาสุวิทย์ครับไหลคืนไปที่กวินแล้วครับ กวินมาที่บิวลอง บิวลองให้กับทางธีรพลแล้วครับ ธนวัฒน์ยกไปตรงนี้ก็ไม่มีใครครับโอ้เสียของแล้วครับ และเตะหวดคืนมาก็ยังติดทางด้านเมืองทองครับ โอ้เหมือนจะช็อตกันไปเรื่อยๆครับของทั้งสองทีมครับ เจริญศักดิ์มาตรงนี้ให้ที่ธนวัฒน์ยกไปสวยที่ธีรพลบอลตกลงพื้นตรงนี้ก็ไม่ทันแล้วบอลออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากผู้รักษาประตูครับ ชัดชัย ฝากมาที่เอเรโต ยกมาบิวลองก็ยังเคลียร์ได้อยู่ครับสวิต มาที่พิชาเล่นงาที่วิลเลียนโป๊ส ฝากไปที่ปรเมศ มองเข้าในครับยังไม่มีใครก็ ของวันเอาไว้อยู่ครับพิชา ครึ่งบอลได้สวยครับและยิงไกลตรงนี้ก็ไม่ตรงกรอบแล้วครับ โอ้โหเนี่ยครับ ขอนแก่นครับปรับเกมลงมาก็ยังไม่ดีขึ้นเลยครับ วสันต์ เล่นมาที่ตรงกลางตรงนี้ ชิษณุพงษ์มาที่ ไหลมากาบขวาตรงนี้สวยครับมองข้างในเปิดไปเบอร์เนอร์ก็ยังเขี่ยไว้ได้ครับวิลเลียนโป๊ปมองข้างหน้าไหลมาที่ปรเมศ เล่นกับทางพิชา บอลมาที่ธีรพล เจริญศักดิ์วงกรเติมมาตรงนี้ครับมีผู้เล่นมาขวางไว้2ด่านครับคืนมาที่ธีรพลก่อนครับ ฝากมาพิชา เล่นสั้นๆกับทางธนวัฒน์แหละครับไหลออกมาที่เจริญศักดิ์ตรงนี้ ฝากไปที่ทิศตองโดสวยครับ และทิศตองโดหลอกหนึ่งจังหวะยังไม่เปิด ตัดเข้าในมาตรงนี้พยายามมองตัวในก็ยังไม่มีใครฝากมาธนวัฒน์ เล่นง่ายๆกับทางพิชา เล่น 1-2 กับทางธนวัฒน์ครับทิศตองโด ฝากมาธนวัฒน์ ไหลไปที่ทางเจริญศักดิ์เปิดมาตรงนี้ก็ลึก ไปครับเขี่ยออกมาได้แต่บอลยังไม่ไปไหนครับพิชาเล่นมาที่ธีรพลจะพยายามส่องไกลก็ ยังขวางเอาไว้ได้ครับแล้วเป็นบอลส่วนของนางขอนแก่นมากครับ ยังไปเร็วไม่ได้แล้ววิ่ง สลับไปแล้วครับลูกนี้เบนเนอร์หลุดเดี่ยวมาตรงนี้เลยโอเรียบร้อยครับ ทำได้ครับขอนแก่น1-1ครับวิ่งไปดีใจแล้วครับ โอ้มอง ไลน์แมนไม่ยกธงแบบนี้ก็ ทำได้ครับทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดครับ ตีเสมอ SCG เมืองทองยูไนเต็ดในนาทีที่เจ็บแสบครับ89ครับจะหมดเวลาการแข่งขันอยู่แล้วครับ นี่ครับเหมือนจะวิ่งถลำไปครับแต่ผู้ตัดสินไม่ยกธงนะครับตรงนี้ครับ โอ้หลุดเดี่ยวมาดวล1-1กับกวินแบบนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ ได้เอี้ยวตัวยิงแบบนี้ โอ้เป็นทีเด็ดครับ2ผู้เล่นที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาครับ สปีดต้นไวกว่าชัดเจนครับ โอ้โห ตีเสมอจนได้ครับหลังจากที่ไปผ่อนเกมครับทางด้าน SCG เมืองทอง ครับ ดูว่าเมืองทองจะเอาคืนได้ไหมครับทดเวลา2นาทีครับ ธนวัฒน์ ให้ไปที่เจริญศักดิ์ครับ ฝากมาที่ธนวัฒน์ เล่นสั้นๆกับทิศตองโดครับ เปลี่ยนแกนมาเลยครับทิศตองโดบอลมาที่ทรงวุฒิครับและไม่ทันครับหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นขอนแก่นยูไนเต็ดครับปลุกมายันเสมอทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดไปได้ครับ1-1ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็พิเศษสำหรับแฟนๆนะครับก็เดี๋ยวจะมาดวลจุดโทษให้ได้รับชมกันนะครับเพื่อ ดูกันว่าเกมนี้ใครจะเป็นผู้ชนะไปได้ครับไปรับชมกันได้เลยครับ ครับ มาชมกันต่อในการดวลจุดโทษครับระหว่าง SCG เมืองทองยูไนเต็ดปะทะขอนแก่นยูไนเต็ดครับ มาดูกันว่า ในแมตช์นี้ใครจะสามารถเอาชนะไปได้ครับคนแรกของเมืองทองเป็นทางด้านปรเมศครับ ปรเมศ มองไปตรงกลางตรงนี้วิ่งมาแบบนิ่งๆและยิงเรียบร้อยครับโอ้โหคมกริบครับ1-0ครับเมืองทองขึ้นนำไปก่อนแล้วครับ ครับ เจ้าตองครับกวินธรรมสัจจานันท์ครับเพิ่งได้มีโอกาสลงมาสนามอีกครั้งหนึ่งครับ เบนเนอร์จะยิงลูกนี้ตรงกลางครับ เรียบร้อยเหมือนครับ1-1คนที่2ครับวิลเลียนโป๊ปของทางด้านเมืองทองครับ วิลเลียนโป๊ปวิ่งมาตรงนี้โอ้โห super save เหมือนกันครับไม่เข้าครับเมืองทอง เอาละครับเป็นทางด้านขอนแก่นจะ มีลุ้นยิงขึ้นนำครับ ภัทรพลยิงมาตรงนี้โอ้โหพุ่งไปถูกทางแต่ก็เซฟไม่ได้ครับทางด้านกวินธรรมสัจจานันท์ครับ เอาครับเจริญศักดิ์ครับคนที่3เจริญศักดิ์ค่อยๆวิ่งซอยเท้ามาตรงนี้ยิงไปเรียบร้อยครับ3-2ครับ ขอไปครับ2-2ครับ ครับ แลนจิววิ่งมาตรงนี้ยิงไปตรงกลางเราเรียบร้อยเหมือนกันครับ ขึ้นนำไปแล้วครับขอนแก่นยูไนเต็ด3-2ครับ อันดับธีรพล ยิงเพื่อ ตีเสมอครับวิ่งมาและยิงไปตรงกลางตรงนี้โอ้โหพลาดครับธีรพลอูหลอกไม่ได้ครับ เอาละครับ ถ้าทางขอนแก่นยิงเข้าลูกนี้จะเป็นชัยชนะของขอนแก่นยูไนเต็ดครับ ครับณฤพลยิงเพื่อชนะครับณฤพลสอยเท้ามาตรงนี้และเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ บุกมาเอาชนะการดวลจุดโทษ SCG เมืองทองยูไนเต็ดไปได้ครับ4-2ครับถ้าเพื่อนชื่นชอบกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
Definition of penalty heartbreak.